รอบนี้ก็หวิดจะดับเหมือนกันนะคะสลับอารมณ์กลับมาที่บ้านเราค่ะเป็นเซียนพนันค่ะตำรวจบุกเข้ามาตกกระจายหนีกระเจิงวิ่งอีท่าไหนไม่รู้พลัดตกบ่อลึก10 เมตรละค่ะ
ค่อยๆแล้วก็พิง
ป๋าค่อยๆค่อยๆขึ้น เดี๋ยวตำรวจค่อยๆดึงขึ้นมานะ โอ้ยดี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 จับดีดีจับดีครับจับดีจับดีตรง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  จับดีจับดีจับดี จับดีจับดีจับดี จับดีจับดีโอ้ ช่วยขึ้นมาจะปลอดภัยนะครับปล่อย
โอ้ปลอดภัยนะคะปลอดภัยนะครับแล้วเสียงที่ถ่ายคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะช่วยนำตัวคุณลุงท่านหนึ่งขึ้นมาจากบ่อไต่ขึ้นมาแล้วค่ะไต่ขึ้นมาอายุ 60 ปีนะคะท่านนี้เป็นหนึ่งในนักพนันที่วิ่งหนีตำรวจและเกิดพลัดตกลงไปในบ่อดินเก่าลึกเกือบ10 เมตรตำรวจต้องช่วยกันโยนเชือกให้ลุงแกจับแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างปลอดภัยถามเนี่ยลุงเจ็บตรงไหนบ้างวะเจ็บนิดนึงอ่ะเจ็บตรงสะบักอ่ะเจ็บหลังอ่ะ
อ๋อตอนนี้แค่เจ็บนิดเดียวฮะ
เจ็บตอนนี้
เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งคงเจ็บทั้งตัว
วัน
ดิฉันว่าสักวันหนึ่งอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วดิฉันว่าเช้านี้ระบมแล้ว
แน่นอนฮะ
<laughs> สืบเนื่องมาจากตำรวจชุดสืบสวนสภ.บ้านบึงนะคะทราบว่าจุดนี้เขามีการลักลอบเล่นการพนันเป็นแบบบ่อนวิ่งค่ะก็เลยหมุนเวียนไปตามพื้นที่ต่างๆพอรู้พิกัดปั๊บตำรวจก็เลยวางแผนกันมาที่ป่าละเมาะหมู่ 4 ตำบลหนองซ้ำซากอำเภอบ้านบึงค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกเข้ามาแล้วสภาพคือเขามีการทำเป็นเต็นท์กระโจมใหญ่ๆคุณผู้ชมคิดภาพตามนะเต็นท์กระโจมใหญ่ๆแล้วติดแอร์
เต็นท์ติดแอร์
ติดแอร์อย่างดี
เฮ้ย เฮ้ย เหมือนรีสอร์ทเลยอะ
โอ้
ธรรมดาที่ไหนแล้วอยู่กลางป่าละเมาะ
เฮ้ย ดูวิวได้ด้วยเหรอ
ถูก
เอาไว้ดูกับพ่อมายัง